สวัสดีวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ อยู่กับกับผมครับลุงเอ็มเต็มร้อยนะครับ มิมนะครับอยู่ในกอไผ่นะครับหามิมหาเผิงก็นะครับ ของใหญ่นะครับ หัวน้ำเห็นไหมครับ หัวน้ำปิดตานะครับ สวยๆนะครับใหญ่เลยนะครับ ถือว่าใหญ่น่าจะโล น่าจะโลนะครับ ปิดตาไม่มิด ปิดหัวน้ำไม่มิดนะครับ ดุพอสมควรนะครับ เมื่อกี้นี่ผมยังไม่ทันเห็นอย่างบินสวนออกมา ตัวสองตัวนะครับ ไปเบิ้งกันครับ เดี๋ยวคงต้องใส่ควันก่อนละครับนี่ ใหญ่นะครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ น่าจะโลกว่านะครับ หัวน้ำหัวนี้นะครับ เบิ้งครับ เบิ้งอย่าว่าบ่เบิ้งนะครับ ใหญ่ครับใหญ่หัวน้ำหัวนี้ครับ โลกว่ามีแน่นอนครับ หัวปิดตาสวยงามมากเลยนะครับ แต่ว่า ต้องตัดยากพอสมควรครับ ตรง อมเลนบักอมเงาค้อนนะครับ ตรงนี้ครับนี่ ตรงจะตัดยากครับนี่ คิดว่าผมจะตัดยังไงนะครับ จะตัด ตัดหั่นแตกแน่นอนกันไก่คงขาบบ่ได้แล้วครับ มันใหญ่ปานนั้นนะครับ เพราะว่ามัน มันใหญ่เหลือเกินนะครับ เล่นแบบอมค้อนนะครับ ตัดยากนะครับ อันนี้สามแหนงเห็นควงอยู่นี่ก็ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ใหญ่กว่า ตัดยากพอสมควรครับ ต้องคอยตัดเอาเหรอครับ เดี๋ยว ครับผม อู้ตัดยากนะครับ ผมว่าจะตัดตรงนี้นะครับ กรรไกรบ่ได้นะครับแต่ใส่ผ้านี่แตกแน่นอนครับ หัวหัวน้ำแตกแน่นอน ถ้ามีเลื่อยก็คอยเลื่อยจอดจอดจอดออกก็ที่ได้อยู่แล้วครับ แต่เขาบ่มีเลื่อยนะครับ จะได้หัวน้ำนะครับ ต้องตัดตรงนี้นะครับ ตรง เพราะมันอมเข้าไปเนี่ย หัวน้ำไหลนะครับน้ำมันอ้อม กิ่งไผ่ เงาไผ่เงานี่ไปเลยนะครับ ครับ ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมนะครับลุงเอ็มเต็มร้อยนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ไปเอาเผิงหางหนึ่งนะครับ ก็ได้ถ่ายคลิปไว้อยู่แต่ท่านได้อัพโหลดนะครับ บ่ได้ตัดต่ออะไรอย่างทั้งสิ้นนะครับ ถ่ายยังไงก็ลงอย่างนั้นนะครับ ครับ ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ